สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้ ผมอาจจะพาไปดู ลูกหมานะครับที่มันเกิดมาแถวๆคอกม้านะครับของ ปู่ผมมันแหละครับ ผมจะพาไปดูครับท่านผู้ชม อยู่แล้ว พาไปดูเดี๋ยวพาไปดู ตอนนี้ผมอัดกับมือถือนะ แต่ตามจริงอ่ะผม อุ้ยนู่นไงแม่หมาเห็นไหมเห็นไหมท่านผู้ชม อุ้ยอุ้ยแดดส่องแดดส่อง เห็นไหมท่านผู้ชมเห็นไหมนั่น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 หมาน่ารักหมาสุดที่รักครับผม <laughs> เออ ดูสิ โอ้สวัสดี โอเค หมาตัวเนี้ยน่ารักมากๆเลยเนาะผมชอบมัน <laughs> เดี๋ยวมันมันจะอยู่เลี้ยงลูกอยู่ใต้ไม้ตรงนู้นนะ อ๋อ โอเคนี่คลิปน่าจะเป็นคลิปที่สองของผมที่ผมลงนะครับ คลิปที่แล้วผมลงเป็น เอ่อผมไปพาไปดู งูลอกคราบนะครับไม่ใช่ซากงูเห่าหรอกผมพูดผิดนะครับมันเป็นงูลอกคราบอะครับแล้วมันไม่ใช่อ่ะมันเป็นแบบ ผมไม่ถูกอ่ะมันไม่ใช่งูมันไม่ใช่งูเห่ามันไม่ใช่ซากอ่ะมันเป็นที่มันเป็นงูลอกคราบอ่ะแล้วมันไม่รู้งูอะไรอ่ะผมก็ไม่รู้อ่ะ เนี่ยมันอยู่ใต้ไม้นี่เดี๋ยวผมพาไปดู นี่แดดก็ส่อง ผมว่าท่านผู้ชม คงจะเห็นนะ เห็นไหม เห็นไหมท่านผู้ชม เออนี่ดูสิ ดูสิ อืมมันมีหกตัวนะแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะหายไปอีกต่ออีกไหม ไปเดี๋ยวผมจะพาสำรวจพื้นที่บ้านของผม เดินรอบผมพื้นที่นะครับ ผมเป็นเด็กอายุเก้าปีหรอก ผมทำช่องของตัวเองแล้วเนี่ย ใช้มือถืออัดอัดเล่นๆลงอย่างนี้แหละนะ ก็ไม่มีอะไร โอเค พาไปดูอีก ดูนี่ คอกไก่ที่พ่อผมเลี้ยงไว้ ไม่ใช่ดินพ่อผมหรอกดินปู่ผม พ่อผมมาขอเลี้ยงนี่นี่ เมื่อวานนี้เขามาถมดินจน เรียบโล่งทั้งบ้านทั้งประเทศเลยเออ โห ผมชอบไหม ตอนที่ผมลงคลิปถ่ายงูเห่านั้นอันนั้นน่าจะหลายวันแล้วแหละแล้วผมมาลงอีกทีนึงนะ เออ ที่ผมไหนๆเราได้ดูลูกหมาไปแล้วเดี๋ยวเราจะพาเดินสำรวจละกัน ตามจริงผมว่าอีลงเกมนะครับเล่นเกมให้ดูนะแต่ว่าผมเล่นเกมไม่ได้อะคือแบบ ผมเล่นไม่ได้มันไอ้นั่นอ่ะ เออผมไม่รู้อ่ะมันเล่นยังไงมันทำยังไงอ่ะ เออ ถ้าผมทำเป็นเดี๋ยวผมจะมาลงให้ดูเล่นให้ดูนะ Free Fire Garena เป็นจับอะไรของมันอันนี้ดู โล่งปะท่านผู้ชม ก่อนหน้านี้มันไม่ได้โล่งขนาดนี้นะก่อนหน้านี้ป่าเต็มเลยเป็นป่าลึกดงมาลึกตึกตึกเลยเออ เออหมาเห่าเลยอ่ะ มัน เรียกง่ายว่ามันมันลกหมาเห่าเลยอ่ะเออ ลกหมาเห่าอะไรวะ เออเดี๋ยวผมจะพาไปดูในป่านี่นะครับ เนี่ยป่าจะเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชม ผมตัดต่อไม่เป็นด้วยไงถ้าผมตัดต่อเป็นเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดู แต่ ผมน่าจะทำไม่ได้หรอกเพราะว่า คลิปนี้ถ้าวันไหนวันหนึ่งเกิดผมไม่ได้ลงคลิปนี้มานานๆนะ ท่านผู้ชมก็อาจอย่าเสียใจไปเลยนะเพราะว่าเครื่องนี้ผมเอาเอามันใช้ชั่วคราวหรอก มันเป็นเครื่องบริษัทของ ของพ่อผมนะครับที่พ่อผมทำงานแล้วพ่อแล้วบริษัทเครื่องคนเจ้าของบริษัทนี้ เขาให้โทรศัพท์เครื่องนี้มาถ้าพ่อผมลาออกจาก บริษัทหรืออะไรนั้นเขาเอากลับไปนั้น แบบท่านผู้ชมน่าจะไม่ได้เจอผมอีกต่อไปแล้ว งั้นแล้วโฉมหน้าผมน่าจะกลายเป็นปริศนาไปเลย <laughs> เนี่ยอาจจะเป็นแบบนี้ประมาณนี้เนาะ เขาได้ถมดินกันเสร็จแล้วแหละเห็นว่าไม่มีรถไถเลย เขาถมดินเสร็จแล้วแหละผมว่านะ เดินจนเบื่อแล้วใช่ไหมท่านผู้ชม เดินจนเบื่อแล้วใช่เดินจนเบื่อแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชม คือแบบ ผมจะทำให้ดู คือแบบ ผมหล่อไหมอ่ะผมหล่อไหมดู ผมหล่อไหมอ่ะ จริงๆผมหล่อไหมอ๋อ ไม่หล่ออีกแล้ว โอเคโอเคโอเคพลิกพลิกพลิกผมตายกับมือถือกากนะอุ้ยทำไมภาพเบลอวะเป็นอะไรวะ อุ้ยภาพเบลอ โอ้ยเดี๋ยวภาพเบลอภาพเบลอ อะไรวะภาพเบลอ อุ้ย ภาพเบลอ เป็นที่อะไรวะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมจะจับลูกหมาให้ดูแล้วกัน หวังว่าท่านผู้ชมคงจะเห็นนะ อย่าภาพเบลอภาพเบลอ โอ้ยมันน่าจะยาวแล้วแหละมันน่าจะเบลอนะ อ่ะนี่ นี่ ดูท่านผู้ชม ดูลูกหมาตัวนี้สิ โอ้โห โอ้โหผมปล่อยมันดีกว่านะผมว่านะโอเค โอเคสำหรับใครที่ชอบสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ เพื่อปลอบใจให้ผมนะ ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะเพื่อส่งกำลังใจ ให้กดไลค์อย่างนั้นแหละยูทูบเบอร์หลายๆคนก็ทำกันโอเค สำหรับยังไงก็ คลิปนี้แล้วกันอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะปุ๊บจุ๊บ บ๊ายบายโอเค ไปแล้ว